โอ้โหแม่งกระโดดเป็นจิงโจ้เลย
ไอ้สอนใจเย็น
ไอ้แสน ไอ้แสน
เฮ้ย มึงเดี๋ยว
ห้าม ไม่ทันเลย มึงก็เร็วเหลือเกิน ไม่ให้กูตั้งตัวเลย
มันมีแรง
มึงห้ามให้มันทันเลยดิวะ
ใจเย็น
มันมีแรงเปล่าวะ
ทั้งคืนเนี่ยมึงช็อตนี้ช็อตเดียวมึงทำให้มันดีไหมวะ
ได้
ไอ้แสน
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
เฮ้ย
มึงไม่ให้สู้ให้เสียงกูเลยวันนี้ เกือบแล้วไง
โอ้โหแม่ง
เดี๋ยวมึงค้างไว้ก่อนนะ
เอาไว้
กูอุ้มมึงแบบนั้นไม่ได้นะ
ไอ้หนูต้องโชว์คนเขาดิ
กูทำไม่ได้จริง
ทำได้
ลงไปเลย
เอาลองดูหน่อยลองดูหน่อย
ไอ้แอด
ลองดูหน่อยนะ เนี่ย
ลิเกเขาไม่เล่นกันถึงตายหรอกไอ้เวร
มันไม่ได้ตาย
กูตายไง
มึงแค่ นิดหน่อยกูหนักนิดหน่อยเอง
มา
มาล็อกเลย
เร็วๆสิเร็วๆ
เขาบอกอย่าไปยอมแพ้ดิ
มึงกูจับของกูเองไม่ต้องมายุ่งหรอก
โอเค1 2 3
มา
เดี๋ยว มึงก็ฮึบเลยดิ
โอเค เดี๋ยวนะ1 2 3ฮึบ
โอ้
เฮ้ย
จะจับแผลกูมือ
ไม่นูเอาขึ้นหน่อยนูเป้าตึงเปี้ยเลย เดี๋ยวเป้าอาจแตกได้ เนี่ยมึงเริ่มมาแล้วไอ้นูเป้าแตกไอ้นู
มึงเล่นอะไร
เนี่ยมึงเล่นอะไรเนี่ย
ไหนดูดิ
เป้ากูแตกเห็นไหมเนี่ย
อ๋อเป้าแตกการแสดง
ฮะ
แตกการแสดง
เราแสดงที่ไหนเนี่ยข้างหลังดูเนี่ย
โอ้โห
ใจเย็นใจสอน
โชคดีที่ใส่กางเกงแดงมาด้วย
เด่นๆเลย
ไม่กลัวไอ้พวกเนี้ยใช้เสียงนิดหนึ่งมันกลัวแล้ว
ฟ้า เฮ้ย แม่งเผลอไม่ได้เลย
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยชิบหาย ตัวก็เล็กยังทำเสียงเล็กอีก
ไอ้สิงห์
อะไร
นี่มึงมาอยู่กับมันได้ไงเนี่ย
กูไปทำงานที่เดียวกับมัน
เอ้านี่มึงทรยศกูเหรอไอ้สิงห์
กูไม่ได้ทรยศ
มึงเพื่อนกูนะเนี่ย
กูก็เป็นเพื่อนมึงไง
ใจเย็นใจเย็น
กูไม่ได้โกรธมัน
ใจเย็น เอาสิกูแตกมึงก็แตก
กูขี้เกียจเย็บ
กระโดดเลยกระโดดเลยมาเย็บพร้อมกัน
ไอ้แซะ
ไอ้สอน เย็บพร้อมกันเร็วเร็ว
ดูมันหนึ่งสองสาม
อุ้ย
มึงขึ้นง่ายยังวะ
ผีบ้า ห้องไข่ผม
นั่งลงนั่งลง นั่งลง
ไปเดินหน้าเดินหน้าเร็วเร็วเร็วพี่ไปไปไป
พูดเฮียอะไร
สู้ครับ
ไม่เป็น
พูดเร็ว เดี๋ยว ไอ้ชิบหายมันหนังตะลุงไปแล้วมึงยังให้กูขึ้นอีกเหรอ มึงเอาอะไรไปทับหนังตะลุงมันล่ะ
มึงเอาหนังอื่นไปสู้มันสิ
เล่นลิเกโง่ชิบหาย
ทำไม
มันหนังงงแล้วอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะ
มึงเอาสิเอาสิเอาสิเอาเวลาดึงเสียงให้กูเล่นเนี่ย
กูไม่ขึ้นมึงใจเย็นกูเป็นเพื่อนกัน
เฮ้ย
มึงอย่ามาที่นี่นะ
ทำไม
สาธุมึงฆ่าพ่อกูสาธุกูขอให้พ่อมึงตาย
เฮ้ยพ่อมึงที่ตายพ่อมึงเลว
พ่อมึงอะตาย
พ่อมึงอะ
พ่อมึงอะ
พ่อมึงที่ตาย
พ่อมึงอะ
พ่อมึงอะ
แม่มึงอะ กูกับมันพ่อเดียวกัน
เรื่องนี้เอาในเรื่องสิพี่บ้า
นอกเรื่องนี่ คนใต้อ่ะ
เอาในเรื่อง
อ้าวในเรื่อง
ใจเย็น
มึงจะไปไหนก็ไปเลยนะ
ทำไม
ไปแล้วมึงไม่ต้องกลับมาเลย